สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมีนาคมแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือคนโสด มีคนคุย มีคู่นะคะ ส่วนคนเก่าแฟนเก่าหมอไม่ได้ทำแล้วนะคะ เนื่องจากว่าไม่สามารถ manage เวลาได้โนก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยละกันนะคะ อ่ะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่หมอนะคะ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาอาจจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกพูดไปแล้ว <laughs> อ่ะรายละเอียดวันเกิดนะคะ ของเราอิงศาสตร์ตะวันตกลงไปดูด้านล่างกันได้เนาะเดี๋ยวจะไปเริ่มกันที่คนโสดนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ คนโสดราศีมีนความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรคะ สำหรับชาวราศีมีนคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณช่วงที่ผ่านมาถามว่าเป็นอย่างไรก็ คือหมอรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นในลักษณะที่ เหมือนรอใครบางคน <laughs> รอใครบางคนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นคนเก่าคนที่คุณกำลังรออยู่นะ แต่เหมือนแบบรอคนที่ตรงปกตรงสเปคตรงใจหรือแบบตอบโจทย์เราได้มากที่สุดแบบนั้นมากกว่า เหมือนเป็นลักษณะที่คุณค่อนข้างที่จะเลือกอะว่าถ้าคนคนนี้ไม่ใช่ คนคนนี้มีนิสัยบางอย่างที่น่าจะไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ยหน้าตาดีแค่ไหนแต่นิสัยไม่ได้เลยก็คือไม่เอาเลยมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นมากกว่านะคะเหมือนในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะใช้สมองมากกว่าหัวใจมากๆเลยนะทีนี้ถามว่าในเดือนมีนาคมความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรก็คือหมอก็รู้สึกว่าคุณก็โอเคอะอยู่ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ยึดติดไม่ได้ที่จะโหยหาอะไรอาวรณ์อะไรขนาดนั้นคือไม่ต้องมีมันก็อยู่ได้อะค่ะหมอหนูก็ทำงานต่อไปหนูก็เรียนต่อไปหนูก็เก็บตังค์ของหนูใช้เงินแบบจ่ายจับอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะจับจ่ายใช้สอยแบบสวยๆวนไปหล่อๆวนไปอะไรแบบนั้นอะนะคะขอดูหน่อยค่ะในเดือนมีนาคมจะมีคนเข้ามาสนใจชาวราศีมีนไหม คือในเดือนมีนาคมถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมหมอว่ามีนะอาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานการเรียนการเงินหรือสังคมใหม่ๆที่ทำให้คุณกับเขาได้ไปเจอกันด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เหมือนมันยังมีเรื่องของความทรงจำเก่าๆความรู้สึกที่ยังไม่ได้ปลดปล่อยมันไปขนาดนั้นบางคนยังไม่ได้ move on อย่างเต็มที่ซะด้วยซ้ำก็เลยทำให้ไม่พร้อมที่จะเปิดรับอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะทีนี้ถามว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะรู้สึกยังไงกับคุณ เอาจริงๆเขารู้สึกว่าเขาถูกชะตาคุณแหละเขาอยากจะทำความรู้จักคุณถ้ามากไปกว่านี้ได้ก็อยากจะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่ คุณก็อาจจะไปรับรู้บางอย่าง หรืออาจจะต้องดูนิดนึงอะค่ะ ว่าคนคนนี้เขาโสดจริงหรือเปล่า เพราะ The Fool มัน reverse นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเป็นพวกนักรักนะคะหรือมีหนึ่งคนมากกว่าในความสัมพันธ์ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ด้วยก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนเก็บแต้มหาคนคุยไปเรื่อยๆ มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนอะไรแบบนี้ค่ะ คุณล่ะคะจะรู้สึกยังไงกับเขา เหมือนต่อให้เขาโสดหรือไม่โสดคุณก็น่าจะแบบไม่ค่อยได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่อะค่ะ เพราะคุณยัง stuck อยู่กับความทรงจำเก่าๆ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ขนาดนั้น เหมือนชาวราศีมังกรเลยอะเหมือนแบบค่อนข้างที่จะปิดตัวปิดใจในระดับหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรขนาดนั้นนะคะ เนี่ย The Star Reverse ขึ้นคู่กับ The Moon เลย นั่นหมายความว่าเหมือนคุณยังไม่พร้อมจริงๆนะ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ทีนี้ถ้าอุ้ยต้องมาทางนี้สิ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อก็ คือมันน่าจะเป็นช่วงที่คุณน่าจะเงียบๆหน่อยอะค่ะ เหมือนค่อนข้างที่จะเก็บตัวแล้วก็ไม่เปิดใจให้กับใครเลย หรือถ้าเปิดจริงๆก็คือคุยแค่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของการเรียนแบบนั้นมากกว่า เอาคำของคุณและเขานะคะ ในท้ายมีนาคมก็คือโสดต่อค่ะ ยังโสดๆสวยๆคูลๆต่อไป เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่พร้อมจริงๆ หนูก็จะไม่รีบร้อนค่ะแม่ จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะคะ Oracle ของคุณเนี่ยขึ้นเป็น Passion Give Your Relationship a Chance แล้วก็ Unrequited Love คือมันยังมีความทรงจำเก่าๆกับความ เขาเรียกว่าอะไรอะความสัมพันธ์เก่าๆที่ยังตาตึงใจคุณอยู่มันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ทีนี้ passion มันขึ้นมาบอกเหมือนตอนนี้คุณมี passion กับเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องการเรียนแบบนั้นก็ได้มันเลยทำให้คุณน่าจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักณปัจจุบันนะคะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ราศีกุมและก็ธาตุลมนะคะธาตุลมกุมตุลเมถุนเนาะกุมตุลเมถุนมีกรกฎพิจิกนะคะ โอเค เราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันนะคะ อ่านง่ายมากเลยอะไม่มีอะไรให้อ่านเลยจะดีกว่า เพราะเหมือนเราปิดกั้น energy อะเนาะเราแบบเหมือนเราไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ในคนโสด ทีนี้ขอดูหน่อยในคนมีคู่เอ้ยไม่ใช่ คนมีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรคะ คนมีคนคุยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาถามว่าเป็นอย่างไรคือต้องพูดเลยนะว่าเหมือนคนมีคนคุยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาคุณ ไปรับรู้หรือไปเจอการกระทำบางอย่างที่มัน ไม่เคยบอกกันหรือแบบเป็นการแอบกระทำกันลับๆอะไรแบบเนี้ยซึ่ง พอมีการถามมันก็แบบเหมือนตอบไม่ตรงคำถามหรือเลือกที่จะตอบคำถามหรือแต่ตอบไม่หมดอะไรแบบนั้นก็ได้พูดจริงแต่พูดไม่หมดอ่ะมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นอ่ะมันเลยทำให้มันมีเรื่องของความระแวงกันเกิดขึ้นการตามหาความจริงหรือแม้แต่ให้เพื่อนเนี่ยไปเป็นสายสืบโคนันกันเลยทีเดียวนะคะให้ไปตามติดตามดูให้หน่อยหรือแม้กระทั่งทักไปถามเพื่อนเขาเลยด้วยซ้ำว่าเขายังไงเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะทีนี้ถามว่าในเดือนมีนาคมความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรคะคนมีคนคุย มันจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันน่ะเนื่องจากว่ามันมีเรื่องบุคคลที่3เข้ามานะคะซึ่งบุคคลที่3ในที่นี้อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องหรือแม้แต่คนคุยใหม่คนเก่าอะไรแบบนั้นด้วยก็ได้นะที่จะเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาทีนี้คุณน่ะต้องการคำตอบของเขาว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแต่เขาเลือกที่จะไม่ตอบหรือเลือกที่จะเมินเฉยไปเลยซะด้วยซ้ำมันเลยทำให้ยิ่งกลายเป็นเรื่องให้ทะเลาะกันอีกนะคะแล้วขอดูหน่อยเขามีเกณฑ์จะ take action ยังไงกับคุณคะ เขาก็แสดงจุดยืนของเขาว่าเขาจะไม่ตอบคำถามเนี่ยหรือเลือกที่จะเมินหรือเลือกที่จะไม่ใส่ใจหรือเลือกที่จะปล่อยผ่านไปเลยซะด้วยซ้ำมันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่โอเคนะทำไมถึงแบบมีอะไรถึงไม่ตอบกันแต่เขาก็จะแสดงจุดยืนจริงอะว่าเขาจะไม่ตอบหรือไม่ก็จะไม่สนใจเรื่องนี้นะคะคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา คุณไม่โอเคคุณโกรธคุณรู้สึกว่าแบบมันเป็นการกระทำที่ไม่แฟร์สำหรับคุณทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเริ่มที่จะไม่โอเคแล้วไหมหรือแบบเราจำเป็นที่จะต้องมาคุยกันไหมแต่ถ้าคุยกันไปมันก็เขาก็ไม่พูดความจริงอยู่ดีมันก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกโมโหหนักกว่าเดิมนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในความสัมพันธ์นี้เนี่ยคือ หมอรู้สึกว่ามันยังไปกันต่อได้นะแต่ว่ามันจะไปกันแบบพ่อแง่แม่งอนอะทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยหรือมีปากเสียงกันค่อนข้างบ่อยจากความรู้สึกดีๆมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนทำให้แบบเหมือนเราเริ่มมองหน้ากันไม่ติดอะไรแบบนั้นอะนะคะเอาคำของคุณและเขาในความสัมพันธ์นี้คือเหมือนคุณเนี่ยจะเริ่มมองเขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มมีตาชั่งในใจว่ามันโอเคไหมยังควรไปต่อไหมหรือควรจะพอแค่นี้ไหมความสัมพันธ์นี้ยังประสบความสำเร็จอยู่หรือเปล่าคุณจะเริ่มมองเห็นไม่ใช่สิคุณจะเริ่มมองและว่ามันยังคุ้มค่ากับการที่จะต้องไปต่อไหมนะคะ Oracle ของคุณขึ้นเป็น Heart to Heart Conversation แล้วก็ This could be the one กับ Honeymoon นะเหมือนเนี่ย มันอยู่ในช่วงที่คุณต้องตกตะกอนจริงๆนะคะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ยังอยากจะไปต่อไหมหรืออยากจะพอก่อนเพราะ This could be the one ขึ้นมาบอกว่าคุณก็รู้สึกดีกับเขาแหละค่ะแต่การกระทำของเขามันทำให้คุณเริ่มที่จะแบบมีความคิดที่สั่นคลอนและเริ่มไม่อยากจะอยู่ตรงนี้และอะไรแบบนั้นนะคะ Oracle ไม่ใช่ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ พิจิก ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกและก็สิงห์นะคะมีนกรกฎพิจิกสิงห์นะคะป่ะเราไปต่อกันที่สถานะสุดท้ายของเรานะคะคนมีคู่เนาะ มาค่ะ คนมีคู่ขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรคะ เหมือนคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ พูดว่ายังไงดีอะมันเหมือนแบบมันมีเรื่องให้เสียความรู้สึกกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ทีเนี้ยพอถามว่ามันได้เคลียร์กันไหม มันได้คุยกันไหม คือหมอรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ย พอจะหาจังหวะคุยหรือจะหาจังหวะเคลียร์อะไรกันแบบเนี้ย มันไม่มีโอกาสได้คุย ไม่มีโอกาสได้เคลียร์กัน มันก็เลยทำให้เหมือนกลายเป็นมีปากเสียงกัน กลายเป็นมีความการทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ย หลักๆมันก็จะเป็นเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงเขาหรือเพื่อนฝูงเราหรือการแบบออกไป hang out โดยไม่ได้บอกเราอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือการที่แบบว่าอยู่ดีๆเขาไปมีสังคมใหม่แล้วหนึ่งในนั้นมันมีผู้หญิงหรือมีผู้ชายมากมากหน้าหลายตาหรือแบบแปลกหน้าเข้ามาเลยทำให้คุณรู้สึกกลัวเกรงในความสัมพันธ์เนาะทีนี้นะคะขอดูหน่อยแนวโน้ม ในเดือนมีนาคมเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมีนาคมนะคะ มันจะมีการได้พูดคุยกันนะ เหมือนจะได้มีการปรับความเข้าใจกัน แต่ว่ามันก็จะเป็นการพูดจริงแต่พูดไม่หมดหรือเลือกที่จะเบี่ยงเบนไปเลยซะด้วยซ้ำเขาจะทำแสดงให้คุณเห็นนะคะว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ผิดหรือเขาแบบไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าประเด็นคือมันก็มีหลักฐานนะคะ คุณก็มีหลักฐานว่าเขาไปทำจริงๆ หรือแบบอีนี่มันเข้ามาจริงๆอะไรแบบนี้ แต่เขาก็จะพยายามตอบให้ดูโลกสวยที่สุด หรือตอบให้ดูแบบคุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้อะไรแบบนั้นนะคะ สุดท้ายมันก็เหมือนจะเคลียร์แต่ก็ไม่เคลียร์นะ แนวโน้มความ เขามีเกณฑ์จะ take action ยังไงกับคุณคะ Wheel of Fortune เขาจะปล่อยแบบตามมีตามเกิดเลยนะ คือถ้าปล่อยได้ก็คือปล่อยอะไม่พูดถึงมันไม่อะไรเลย แต่ถ้าคุณไปขุดขึ้นมาเขาก็จะพยายามบ่ายเบี่ยงไม่ค่อยตอบนะคะ คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่พูดจริงแต่พูดไม่หมด มันมีบางอย่างในกอไผ่แต่คุณทำอะไรไม่ได้เลยอะเพราะว่าหลักฐานมันก็ไม่ได้เพียงพอขนาดนั้น หรือคุณไม่ได้ไปเจอแบบคาหนังคาเขา หรือแบบมันไม่ได้แบบร้ายแรงมากพอที่คุณจะต้องขุดขึ้นมาแล้วก็มาทะเลาะโวยวายกันอะไรขนาดนั้น มันเลยทำให้แบบสุดท้ายแล้ว มันก็ต้องปล่อยเซอร์หรือปล่อยผ่านไปอะนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยคือมันยังเป็นกันแบบนี้แหละ มันก็ยังไปกันต่อได้ แต่มันก็จะมีปัญหากันเข้ามาเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วเขาจะค่อยๆ ปล่อยให้เรื่องนี้มันซาไปเอง เงียบไปเอง แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่านะคะ เอาคำของคุณและเขาในความสัมพันธ์นี้คือ มัน The Lover อ่ะมันก็จะมีบุคคลอื่นเข้ามาจริงๆนั่นแหละ แต่ว่ามันก็แล้วแต่บริบทแล้วแต่กรรมแล้วแต่เวรอะไรแบบนี้คือหมอรู้สึกว่าบางคนในความสัมพันธ์นี้รู้อยู่แล้วว่าคนของเราเป็นยังไง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่อะไรที่แบบอยู่ดีๆจะหยุดก็หยุดอะไรแบบนั้นนะคะมันเลยต้องใช้ความอดทนในระดับหนึ่งหรือแบบอาจจะต้องใช้หลักฐานมากกว่านี้เนาะซึ่งในอนาคตคุณจะได้รับรู้นะอาจจะไม่ใช่ในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบเดือนถัดไปอีกก็ได้คุณจะได้รับรู้ข้อเท็จจริงตรงนี้นะคะ Oracle ขึ้นมาบอกว่า soulmate you deserve love แล้วก็ romantic feeling นะคะ ก็คือมันมีความเป็นแบบเนื้อคู่กัน แต่เนื้อคู่ในที่นี้อาจจะเป็นอารมณ์แบบช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรมันบูมก็ได้ หรืออาจจะแบบว่ามีคนจากอดีตชาติที่ต้องการเข้ามาทำให้ครอบครัวของคุณแตกแยกอะไรแบบนี้ก็ด้วยก็ได้ ทีนี้ you deserve love กับ romantic feeling ขึ้นมาบอกอะค่ะว่าคุณ ถ้ามองตรงนี้แล้วมันเครียดอะคุณก็แบบไปหาเรื่องอื่นให้มันดูจรรโลงใจกว่านี้ไหม ดูซีรีส์แบบนี้ดีกว่าไหมปล่อยให้แบบหลาย ๆ อย่างมันเป็นไปตามกาลเวลาค่ะ อะไรอะไรที่มันถูกกำหนดไว้แล้วสุดท้ายเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปเปลี่ยนอะไรมันได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ตามมีตามเกิดหรือไม่ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลานะคะ ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ พิจิก ตุล และก็เมษนะคะ พิจิก ตุลเมษโอเค วันนี้ครบ 3 สถานะแล้วนะคะ ไปและ สวัสดีค่ะ